Stuck on you, 네 곁에 yeah. Stuck on you, 네 곁에 yeah. Stuck on you.
ไม่เสียเวลานะคะสำหรับคลิปแรกนะคะ เอาใจเพื่อนๆที่เป็นติ่งเกาหลีเหมือนกันนะจ๊ะ ก็เลยจะพูดเรื่องงานแฟนไซน์ให้ได้ฟังกันค่ะ วิธีการเข้างานแฟนไซน์นะคะ ให้เข้าไปที่เว็บ Official ของแต่ละวงค่ะ สำหรับวงค่ายจากวงค่าย SMTOWN นะคะ ให้เข้าไปที่ชื่อของแต่ละวงก็ SMTOWN ดอท คอม นะคะ คลิกไปที่ประกาศนะคะ ก็หาคำว่าแฟนไซน์ภาษาเกาหลีนะคะ คลิกเข้าไป เสร็จแล้วก็ ให้ดูรายละเอียดว่าเขาจะจัดงานไซน์วันไหน ให้ซื้อวันไหนถึงวันไหนที่ไหนอะไรอย่างนี้นะคะ ให้เราซื้อไซน์ที่ไหนแล้วก็เราจะได้ไซน์ที่ไหนนะคะ คนที่เลือกว่าเราจะไซน์ที่ไหนได้แล้วเนี่ย ให้รีบไปซื้อซีดีวันที่เขากำหนดไว้นะคะ แค่นั้นประมาณสามวัน เท่าที่เคยจะมาก็เขาให้ระยะเวลาประมาณสามวันนะคะ ก็เสร็จแล้วก็ เราไปซื้อเสร็จเขาก็จะให้คูปองเรามา แล้วเขาก็จะเอาคูปองหย่อนลงไปนะคะ แล้วเราก็รอค่ะ รอว่าเราจะได้มีโชคหรือเปล่านะคะ ก็สำหรับการซื้อมากซื้อน้อยนะคะ วงที่ดังเนี่ยต้องซื้อมากหน่อยแหละ สำหรับยิ่งวงบอยแบนด์เนี่ยคิดว่าต้องซื้อสุด แบบ เสียเงินเป็นแสนแขนไม่ได้จับนะจ๊ะ พูดเลยก็ วงผู้หญิงเนี่ย บางทีนะคะ ยิ่งเป็นวงจากค่ายนี้เนี่ย ขายอัลบั้มดีๆกันด้วยอ่ะก็ ขึ้นอยู่ที่ดุลยพินิจของแต่ละคนเหมือนกันนะ อืม สำหรับตัวฟ้าเองเนี่ยเคยเข้าร่วมงานแฟนไซน์ของวง Red Velvet นะคะ อัลบั้ม Ice Cream Cake ค่ะ ซื้อมาทั้งหมด สี่แผ่น นะคะ อันนี้เป็นอัลบั้มที่ได้ทรายนะคะ ให้เอา การ์ดน้องเยริด้วยนะ การ์ดน้องเยริ ข้างหลัง เป็นอัลบั้มที่ได้ทรายนะคะ มาเปิดอัลบั้มทรายกันเลยค่ะ อืม โอ้แป๊บนะคะแป๊บ นี่ อันนี้พี่เอรีค่ะ วันนั้นนะคะเป็นวันที่ วง Red Velvet ได้ที่หนึ่งครั้งแรกค่ะ เราก็บอกพี่เขาไปว่าพี่ยินดีด้วยนะสำหรับ ที่หนึ่งครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นเป็นจนรอบสายช่วงบ่ายค่ะและและแต่รายการเนี่ยมันมีช่วงเย็น เขาก็แบบว่ายังแบบไม่ได้หรอกอะไรอย่างงี้ แต่สรุปว่าได้นะจ๊ะพี่เอรีน อันนี้ต่อไปเป็นน้องจอยค่ะ ชอบที่สุดเลย ตัวจริงสวยมาก แบบ สุดๆ จริงๆ อันนี้เขาให้เซ็นว่ารัชตาอันนี้ค่ะ อันนี้แปลว่าพี่สาวนะคะ นี่ก็เป็น เวนดี้นะคะ ตอนเวนดี้เซ็นเนี่ยจะแบบว่า อืม คือเขาก็คงแปลกใจว่า เอ๊ะทำไมถึง ให้เซ็นรูปนี้นะคะ เพราะว่ารูปที่เขาสวยกว่านี้ก็มีอะไรอย่างงี้นะคะ ก็น่ารักน่ารักดีน่ารัก อ่า รูปนี้สวยสวยมาก ชอบจอยผมส้มมาก อยากให้ผมส้มอีกอ่ะ พูดกันนี้ น้องเยรีนะคะ อ่า คนนี้ก็น่ารักมากเหมือนกันแบบ อืม น่ารักจริง ชอบคิตตี้มาก ต่อไปคนสุดท้ายซึกินะคะ คนซึกิคนนี้น่ารักน่ารัก คือเขาถามว่าอายุเท่าไหร่ ทุกคนจะถามว่าอายุเท่าไหร่นะคะ ก็เราก็บอกว่าอายุเท่ากันเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขียนว่ารัชตาชินกูนะคะ ชินกูแปลว่าเพื่อนค่ะ น่ารักน่ารัก จบแล้วนะคะ งานแฟนไซน์เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่า face to face ใกล้มาก eye to eye แบบสบตาเราสามารถที่จะพูดคุยเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับศิลปินที่ทุกคนชื่นชอบได้เลยนะคะ ระยะเวลาก็ถึงจะมีจำกัดแต่ว่ามันมันฟินมากเลยนะสำหรับคนที่เป็น Fanclub อย่างนี้นะคะ ก็คือ อารมณ์แบบคือใกล้กว่างานแฟนมิทติ้งอะค่ะ แฟนมิทติ้งอาจจะแบบเรานั่งรออยู่เรานั่งมองเขาอยู่ที่แบบอะไรอย่างนี้ นั่งอยู่ที่ข้างล่างเขาอยู่บนเวทีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ คอนเสิร์ตเราก็จะโบกแข้งไปอะไรอย่างนี้ แต่ว่าอันนี้คือแบบ อืมเห็นกันแบบจะจะนะจ๊ะฟินฟินฟินมากฟินมาก การถ้าเกิดว่าใครเนี่ยได้เข้าร่วมงานแฟนไซน์แล้วเนี่ย อย่าลืม เอา อัลบั้มไปแน่นอนให้เขาไซน์นะคะ เอาคูปองที่เรา ได้เป็นผู้โชคดีเนี่ยเอาไปด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเอาหลักฐานการยืนยันเป็นการเป็นว่าเราเป็นคนนี้แน่นะ ไปด้วยนะคะ อย่างเช่นถ้าเป็นชาวต่างชาติก็จะเป็นพาสปอร์ตนะคะ แต่ถ้าเป็นคนที่เรียนอยู่ประเทศเกาหลีแล้วเนี่ยก็ สามารถที่จะเอาบัตร alien card บัตรต่างดาวไปหรือว่าเป็นบัตรนักเรียนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ให้ดูว่าเราเป็นคนนี้ที่เป็นผู้โชคดีจริงๆ อันนี้พูดถึงอัลบั้มที่ได้สมหวังมาแล้วนะคะ มาพูดถึงอัลบั้มที่ <sighs> ผิดหวังอืม อันนี้ซื้อไปสี่แผ่นใช่ไหมคะ แต่เนี้ย ดูนะจ๊ะความเสียหายโอ้ แปดแผ่นจ้าแปดแผ่น แปดแผ่น คือตอนแรกเนี่ยซื้อมาแค่ห้าแผ่นแต่ว่ามีเด็กเกาหลีเนี่ยเขาแบบว่ารออยากแลกการ์ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยถามเขาว่าเป็นเมนใครเขาบอกว่าเป็นเมนจอยเหมือนกันก็ เราก็บอกว่าเป็น เป็นเมนจอยอะไรเงี้ยแบบปรากฏเหมือนกันเขาก็เลยแบบว่าอยากได้การ์ดจอยมาก ปรากฏว่าเราซื้อมาห้าแผ่นใช่ไหมคะตอนแรก ได้การ์ดน้องเยริไป ซะสอง การ์ดเวนดี้ อีกสามนะคะก็ การ์ดน้องเยริสามหรือเวนดี้สองนี่แหละก็คือทุกคนก็ แยกย้ายแยกย้าย เราก็เลยแบบโอ้ยอยากได้การ์ดจอยก็เลยไปซื้อใหม่มาอีกโดนมาอีกสามแผ่น ก็ปรากฏว่า ได้การ์ดน้องเยริมาอีก ได้การ์ดเบนดี้มาอีกที่เพิ่มมาคือการ์ดสกีนะคะพี่ไอรีนกับน้องจอยไม่เห็นนะคะ แต่ว่า ก็น่ารักแหละน้องน้องเยริน่ารักนะคะนี่การ์ดน้องเยริที่มีประมาณสามแผ่นได้ นี่ รักพี่มากใช่ไหมลูกอ่ะ อันนี้ไอศครีมเวกอันนี้เดอะเรดนะคะ ข้างหลัง นี่ ก็ ใครมีคำถามก็พิมพ์มาใน YouTube เลยสำหรับวันนี้ บ๊ายบายถ้าพูดไม่ละเอียดก็ขอโทษด้วยนะคะแต่แต่ถามกันได้นะยังไงก็ไปก่อนวันนี้สวัสดีค่ะ เย้ โอ้ยอยากไปงานแฟนไซน์อ่ะ
개개엔 시기엔 칙칙한 Monday 날씨 이상해.